ดูนะครับ อันนี้ ลูกค้าสั่งกล้องมาจากออนไลน์นะครับ เป็น 70mai A500 ของแท้ ตัวนี้เป็น 70mai A500 ของทางร้านของแท้เหมือนกัน แต่มันมีความแตกต่างกันคือ ตัวที่ลูกค้าสั่งมาดูเหมือนว่ามันราคาถูก แต่ว่ามันเป็นกล้องหิ้วนะครับ พอมันหิ้วมาเนี่ย เป็นกล้องที่เขามีเฟิร์มแวร์ไว้สำหรับประเทศของเขานะครับ ไม่ใช่กล้องที่ขายแบบ global คือกล้องขายทั่วโลกอ่ะ จะเป็น serial อีกแบบหนึ่งเฟิร์มแวร์อีกแบบหนึ่งนะครับ จุดสังเกตด้านหน้ามันมองไม่เห็นหรอก ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ของ A500S น่ะมันเป็นช่องเสียบแบบ Type C แล้ว แล้วเขามีการเจาะรูระบายอากาศเพิ่มมาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังนะครับของกล้องทั้งสองตัว กล้องหิ้วนะครับ เห็นไหม กล้องหิ้วจะไม่มี ข้อมูลอะไรมากนะครับ ก็คือมาจาก 70mai เหมือนกันแหละ แต่เขาทำเฉพาะภายในประเทศเขา แต่มีพวกหัวหมอหิ้วมาขายในประเทศไทยนะครับหิ้วมาขายทั่วโลกกล้องแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกล้องศูนย์ไทยนะครับ กล้องศูนย์ไทยจะระบุรุ่นชัดเจนเลยว่าเป็น 70mai Pro Plus บวกนะครับ ตัวนี้คือ A500S ข้อมูลระบุด้านหลังจะไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมผมเอามือบังโค้ดไว้นะครับ นี้เราดูได้เลยว่า มันไม่เหมือนกัน ตัวกล้องหิ้วเนี่ย เวลาที่เขาปล่อยเฟิร์มแวร์ออกมาแล้วเราอัพเฟิร์มแวร์เนี่ย กล้องหิ้วจะค้างนะครับ ก็ต้องมาแก้ไขเฟิร์มแวร์ทุกครั้งที่มีการเผลออัปเดต ส่วนกล้องศูนย์ไทยเนี่ยอัปเดตได้ทันทีนะครับ มีเฟิร์มแวร์ใหม่เราก็อัปเดตได้ ตัวนี้ไม่ต้องกังวล แต่ตัวนี้อัปเดตแล้วกล้องจะค้างนะครับ ก็ต้องคอยแก้ไขทุกครั้งไป ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราแก้ไขได้มีร้านรับแก้ไข ก็แก้กันไป แก้ครั้งหนึ่งก็เสียตังค์แก้ครั้งหนึ่งก็เสียตังค์แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรามีฝีมือเราแก้เองได้ ก็ยินดีแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานกันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดแนะนำว่าซื้อจากทางไหน ซื้อจากศูนย์ไทยดีกว่านะครับ หรือซื้อจากร้านที่เป็นตัวแทน เนื่องจากกล้องพวกนี้มีรับประกัน กล้องพวกนี้ประกันร้าน โอ้ยร้านรับประกันได้ทันทีมาเปลี่ยนที่ร้านได้ทันที ไปอีกครั้งหนึ่งร้านหายไปแล้ว คลิปเมื่อกี้จะดู ระหว่างกล้องศูนย์กับกล้องหิ้วนะครับ ทีนี้มาดูความแตกต่างระหว่าง กล้องตัว A500S ที่เป็นรุ่นใหม่กับรุ่นอัปเกรดนะครับ มันแตกต่างกันตรงไหน นะครับ นี่เห็นไหมกล้องศูนย์แท้เหมือนกัน ด้านหน้าด้านหลังเขียนใกล้เคียงกันนะครับ ไม่เป็นโล่งๆนะข้างบนเขียน Dashcam Pro Plus เหมือนกัน แต่ที่แตกต่างคือรุ่นใหม่จะมีช่องระบายอากาศนี่ นะมีช่องระบายอากาศนะครับ รุ่นเก่าไม่มี เห็นไหม รุ่นใหม่มีช่องระบายอากาศ นี่ เขาเจาะช่องระบายอากาศมาให้ และไม่ได้แตกต่างกันที่ช่องระบายอากาศอย่างเดียว ตัวสายเสียบนะครับ นี่ รุ่นใหม่เป็น Type C นะครับ กล้องหลังเป็นแจ็คตัวเดิมแต่สลับตำแหน่งกัน กล้องหลังอยู่ตรงนี้แล้ว หัวชาร์จ Type C จะเสียบตรงนี้ รุ่นเก่าจะเป็น Micro USB นะครับ หรือที่หลายๆ คนชอบติดปากว่าหัวชาร์จซัมซุงอ่ะ นี่หัวชาร์จ Micro USB นะครับ กล้องหลังเสียบตรงนี้ มันก็จะกลับตำแหน่งกันนิดนึงนะครับ โดยหลักแล้วรุ่นใหม่อ่ะจะแก้ปัญหารุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่มันจะไม่ดับ เพราะว่ามันมีการระบายความร้อนทั้งบนทั้งล่างนะครับ มีช่องระบายความร้อนเพิ่มขึ้นมา 3 แถบนะครับ ข้างล่าง 1 ข้างบน 2 ของเก่าไม่มี ไม่มี ไม่มี ทึบหมดนะครับ นี่ อ่ะ อันนี้เป็นข้อแตกต่าง